นี่คือ strut ปรับเกลียวนะครับ จัดทรงโหลดเตี้ย หน้านิ้วสอดหลังสองนิ้วสอด
ของเข้าแล้วนะครับ สตรัท Caribbean fin rs นะครับ มีคำโช้คหน้าของคุสโกะนะครับ ของก็มาแล้วนะครับ เป็นตัว Gen สามแล้วนะครับ โช้คหลังเป็น Upside Down แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่ม test นะครับสำหรับตัว Caribbean Fin นะครับก็ตัว Profender นะครับตัวนี้นะครับ test มาครบ สอง เดือนแล้วนะครับ วิ่งการใช้งานอยู่เฉลี่ยประมาณ ห้าถึงหกพัน โลแล้ว ก็สอบผ่านนะครับ ตัว Profender ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ เทียบ feeling กับตัวเจ้า Caribbean Fin เนี่ย ตัว Profender ก็นุ่มไม่แพ้กันครับ ถ้าไม่จับสังเกตแยกไม่ออกนะครับ
ตอนนี้เราก็ติดตั้งตัว Caribbean Fin เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไป test ดูนะครับ ก็ที่เคยขับรถเดิมนะครับ เทียบกับตัวนี้ใส่ strut ด้วยแล้วก็ใส่ขอบสิบเจ็ดด้วยนะครับ สัมผัสได้เลยครับ รู้สึกรถมัน firm มากครับ รถมัน firm อะครับ เหมือนแบบ เราสามารถแบบขับเล่นแล้วรู้สึกได้เลยว่ารถมัน firm ครับ เราโยกไปโยกมานะครับ มันคมมากครับ คมแบบตามมือมากๆเลย ไปแบบเนียนๆเนียนมากนะครับ เดี๋ยวลองโดดสะพานดูนะครับ อืม อืม เนียน เนียนมากครับ เดี๋ยวผมชูสะพานให้ดูครับ ไป เดี๋ยวผมรูดเลยนะปึ๊บ โอ้โห ผมรู้สึกแบบ ข้ามสะพานแบบเนียนอะ เนียน ความรู้สึกคือ คมแน่นขับสนุกนะเรื่องของการเก็บรอยต่อด้วยเนี่ย อย่างรอยต่อเนี่ยขอบคมๆเนี่ย เนี่ย คือผ่านไปความแรงกระแทกอะมันไม่ได้ขึ้นรถมากครับ พัฒนาขึ้นมาเนี่ยผมว่าเนี่ยอย่างแบบจักรยานเงี้ย คือแบบ โอ้โห รถมันตามมืออะมันตามมือมาก คือแบบผมสามารถซอกแซกโดยที่แบบผมไม่ค่อยกังวลเลยอะ ไม่กังวลว่าแบบอาการรถมันจะออกหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า ผมรู้สึกว่ามันจิกถนนมาก ดูดิครับ โอ้โห คือแบบถนนแบบ ขรุขระขรุขระนะ ถนนแบบว่าเป็นลอนๆคลื่นๆ คือแบบขับโคตรเนียนอ่ะ ขับเนียนมาก โอ้โห คือแบบโยกไปโยกมานี่คือแบบ รู้สึกแบบถึง เป็น grip แบบที่ล้ออ่ะ คือแบบมันไม่ได้รู้สึกแบบอาการรถ body roll หรือว่า body รถแบบ roll แบบ roll ตัวเยอะหรืออะไรเงี้ย คือแทบจะไม่รู้สึกเลยดีกว่า นะครับ คือแบบโยกไปโยกมาตามมือมากนะครับ handling ก็ดีนะครับ เวลา ยูเทิร์นกลับหรือว่าอะไรเงี้ยรู้สึกได้เลยว่า อ่าพวงมาลัยมันคมอะครับ คมแน่นแล้วก็คืนตัวดีนะครับ คืนตัวดีพวงมาลัยไม่ตื้อนะครับ อาการคือ smooth ปกติเหมือนรถเดิมเลยนะครับพวงมาลัย smooth แน่น มันมีมันมีคมคมแน่นๆ แต่มันไม่มีอาการคือเด้งแบบหน้าเด้งเป็นเรือไม่มีนะครับ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่ารถมันดูดดูดถนนมากนะครับ มันดูดถนนคือ พวงมาลัยอ่ะมัน มันดึงได้ตามมืออ่ะดูดิ คือแบบหน้ารถคือไปตามมือมาก Generation Gen สามผมว่าทำได้ลงตัวมากครับ เรื่องความนุ่มนวลแล้วก็ เรื่องของความหนึบด้วยนะครับทำได้ลงตัวมากนะครับ โอ้โห grip grip ที่แบบที่ล้อคือแบบ ชัดเจนมากครับว่า ว่าแม่งโดดอะโคตรโดดดูดถนนมาก เนี่ยแล้วดูถนนคอนกรีตดิรถผมแทบจะแบบไม่เด้งเลยอะ ดูดิเก็บแบบมีแค่เสียงอะปรุบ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 กรึบกรึบมีแค่เสียง แต่รถแบบไปเนียนๆเลย นี่คือสตรัทปัดเกลียวนะครับ จัดทรงโหลดเตี้ย หน้านิ้วสอดหลังสองนิ้วสอด ทรงเตี้ยๆเลยนะครับ แต่ขับแบบความเนียนความกระชับ ทุกอย่างคือสนุกหมด นะครับ ดีหมด เดี๋ยวหัวสะพานตรงนี้จริงๆมันจะโดดนะครับ เนี่ยโดดเบามาก เนี่ย เนี่ยรถโดดเบามาก ผมขับความเร็วแปดสิบนิดๆนะครับแปดสิบนิดๆอ่าอาการรถโดดอะหายไป ผมว่าตั้งแต่ gen แรกกับ gen สองอะผมว่าหายไปสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ารถรถติดถนนมากขึ้น firm มากขึ้น แล้วก็ขับเนียนมากขึ้นนะครับ ไม่รู้สึกความกระแทกหรือความตึงตัง นะครับ เนี่ยลงคอสะพานความเร็วเก้าสิบกว่าร้อย ปึ๊บแล้วก็ไปเนียนๆเลย ไม่รู้สึกว่ารถรถจ้ำแรงหน้าปักพื้นไม่รู้สึกเลยครับรู้สึกแบบ สนุกอะ ขับแล้วสนุกขึ้นเยอะ นะครับ พอความเร็วสูง รถคือ handling ยังรู้สึกว่าคุมได้นะครับ ต่อให้ถนนมันถนนมันแย่ก็จริงนะครับ แต่ว่าความรู้สึกที่บนมือเราอะเรารู้สึกเลยว่ารถมันยังไปตามที่เราสั่ง นะครับ มันยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบพวงมาลัยเริ่มล่อนๆโยนโยนลอยลอยๆ ไม่รู้สึกขนาดนั้นนะครับผม แจ๋ว โอ้โห แจ๋วมาก ขนาดแบบว่า เราแบบบังคับตามมือในความเร็วสูงๆอ่ะ คือบอกเลยว่าไปตามมือ ไม่มีอาการแบบ ยังไม่มีอาการที่ รถมันล่อนๆลอยๆอ่ะ แล้วก็พวงมาลัยแบบรู้สึกแบบสะบัดสะบัดเบาๆอ่ะ เวลาเราโยกแรงๆอ่ะ อาการนั้นไม่มีนะครับ แต่ขนาดแบบว่าเทโค้งเล่นๆอยู่อ่ะ ผมยังรู้สึกเลยว่าอาการ body roll มันน้อยมากนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่า รถมันล่อนๆลอยๆอ่ะ ไม่ไม่มีอาการนั้นเลยนะครับ แต่ผมเทโค้งให้ดูนะครับ โอ้โห คือแบบ ชัดเจนมาก คือแบบในโค้งผมเติมคันเร่งแบบ เติมคันเร่งเล่นอ่ะ โอ้โห คือแบบรถแม่งหน้านิ่งมาก บอกเลยว่าใครซื้อ Caribbean ผมว่าคุ้มราคาด้วย นะครับ คุ้มราคาคุ้มเงินกับที่จ่ายนะครับ ในข้ามใน rate ที่ไม่ข้าม สองหมื่น แล้วได้ของครบทุกอย่างนะครับ ได้หัวเบ้าโช้ค ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ช่วงล่างทุกอย่างยกออกนะครับ แล้วก็ใส่ช่วงล่างใหม่เข้าไป ผมมองว่าในราคานี้เราได้ feeling อย่างเงี้ย คุณน่าจะหาที่ไหนไม่ได้ ใน Strat ราคาแบบไม่ข้าม สองหมื่น นะครับ บอกเลยว่า ถ้าเล่นตัวนี้แล้วจะรู้สึกว่าแปลกใจนิดนึง ความรู้สึกความเนียน แต่อย่างเส้นเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นเส้นที่ถนนแบบ ขรุขระนะครับ มันจะมีอาการคือแบบ เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็ ปะครับ ปะตลอดทางเลยอะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าแรงกระแทกระหว่างที่แบบมันเป็นขอบคมๆอ่ะ มันมันไม่ได้กระแทกแรงครับ มันกระแทกแล้วมันมีความแน่นๆเนียนๆเนี่ยครับด้วย คือมันไม่ได้สะท้านจนเรารำคาญนะครับ ถ้าโดยปกติคือ สตรัทนะครับ เวลามันเจอพวกผิวๆอย่างเงี้ย แล้วระบบ monotube อะครับ เวลามันกระแทกปุ๊บปุ๊บ มันจะสะท้านแรงนะครับ สะท้านแรงแล้วก็น่ารำคาญ แต่เนี้ยผมมีความรู้สึกว่า มันมันเก็บรอยต่อได้เนียนมากครับ ล้อสิบเจ็ดเนี่ย ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหากับการใช้งานเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือได้เรื่องของความขับสนุก เวลาเปลี่ยนเลน มันมีความมั่นใจแบบเยอะขึ้นมากๆนะครับ เปลี่ยนเลนแรงๆเปลี่ยนเลนเร็วๆ handling มันดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับรถเดิมเนี่ย รถเดิมคือมัน หัวมันโยกอะครับ แล้วมันคุมรถยากนะครับ แต่อาการแบบอย่างนี้เดี๋ยวผมเร่งขึ้นมานะครับ แล้วผมเปลี่ยนเลนนะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนเร็วๆครับ ผมรู้สึกว่ามันไปตามมืออะมันไม่ได้มีอาการคือ ไม่ได้มีอาการหน้าโยกอะครับ หน้าโยกหลังโยก มันอาการมันไม่ออกเลยนะครับ เนี่ยดูดูรอยต่อ มันมีแต่เสียงนะครับ แต่มันไม่มีแรงสะเทือนขึ้นมาเลย ผมเลยแบบรู้สึกว่า โอ้โห คือแบบ รถชูดไปก็นิ่งนะครับ นิ่งมากนะครับ แล้วไอ้รอยต่อพวกคอสะพานทางด่วนเนี่ย ที่เป็นเส้นๆเนี่ย มันมีแต่เสียงนะ เสียงแบบปรุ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 บ handling ก็ดีนะครับ เวลาโยกไปโยกมานะครับ แบบ ดูดิ คือแบบ จะซ่าจะอะไร คือแม่งติดถนนมากอะ รถแม่งจิก จิกดูดถนนมากๆ โอ้ เนียน เนียนคมกระชับมากนะครับ ขับเล่นขับ กระแทกความเร็ว รู้สึกได้เลยว่าดี ดีมาก รู้สึกขับแล้วปลอดภัยครับ อย่างแรกเลยที่ที่ขับแล้วรู้สึกว่าขับแล้ว มันควบคุมรถง่ายนะครับ ตามมือ เนี่ยพวกทางขรุขระผมรู้สึก ความความสะเทือนมันอ่ะ มันสะเทือนออก firm firm มันไม่ได้สะเทือนแบบดีดดีดเด้งเด้งนะครับ แต่มันโดนแต่ละแต่ละคมถนนนะมัน firm ครับมัน firm ไปแบบแน่นๆนะครับอ่าผมว่าชุดนี้จบมากๆ แบบไม่ต้องแก้อะไรเลยครับไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ผมให้ character มัน ให้ character มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วผมคิดว่า คนที่ชอบ นุ่ม มันก็สามารถทำนุ่มลงมาอีกนิดนึงก็ทำได้ครับ แต่คนที่ชอบแบบ firm แน่นกระชับ แล้วก็ได้ความเนียนเนียนถนนด้วย มันก็ได้อยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับ ผมเลยถึงบอกว่ามันกลมกล่อมมากๆนะครับ ชุดเนี้ยผมมองว่าไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับ ให้ให้ Caribbean ใน Mazda สอง ผมให้ชุดนี้เป็นชุดจบเลยนะครับ ในงบแค่ไม่ข้าม สองหมื่น รับรองได้ว่า feeling นี้หาจากโช้คชุดไหนไม่ได้เลยนะครับผม รอยต่อถนนทำได้ดีมาก เวลาเหยียบแล้วรู้สึกว่า firm firm แน่นแต่ไม่ฟาดนะครับ ไม่ฟาดไม่ฟาดเนินเท่าไหร่ นะครับทำได้ดีขึ้นชัดเจนเลย เนี่ยนะผมหลบหลบแรงๆนะครับ เนี่ยคือแบบ คือรถแม่งพร้อมที่จะโยกอ่ะ <laughs> ง่ายๆคือสนุกอ่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณแบบขับรถแล้วโยกไปโยกมา หมดปัญหาเรื่องความย้วยได้เลย ผมปรับ rebound อยู่แค่หน้า สิบสาม นะครับ หน้า สิบสาม หลัง สิบหก เป็นค่าที่ผม set up ให้ให้กับหลายๆคันนะครับ แต่ว่า ของผมเนี่ยคือน้ำหนักเบรกข้างหน้าเนี่ยมันหนักครับ มันจะทำให้ช่วงล่างของโช้คอัพหน้าเนี่ยมันทำงานหนักนะครับ แต่ผมยังมีความรู้สึกว่ามันยัง firm ได้กว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้คือลองใช้ค่าเดียวกันกับที่ผมส่งงาน หรือว่าที่ติดตั้งให้ไปหลายๆคันนะครับผม ยังมีความรู้สึกว่า ความต่างระหว่าง เนี่ยหัวเนินอะเงียบกริบเลย ปกติหัวเนินนี่คือแบบ ถ้ามันโดดแรงๆใช่ไหมครับ มันจะมีเสียงแบบตึกอะไรเงี้ย อันนี้ไม่มีเลยนะครับ ขึ้นหัวเนินเมื่อกี้คมคมมากๆนะครับ หัวเนินมันจะแบบ เป็นเนินชันตัดนะครับ อ่า เชิดหัวขึ้นแล้วก็ถนนตัดเลยนะครับ อาการโช้คยืดสุดแล้วเงียบมาก เงียบกว่าเดิมชัดเจนมากๆนะครับ ดู feeling นะครับ เดี๋ยวผมชูให้เล่นให้ดู โอ้เต็มมัด เนี่ยเนินข้างหน้านะครับ ไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> เนินถนนเนินอะไรคือขึ้นเนียนลงเนียนนะครับ เนียนมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวคอสะพานผมโดดความเร็วร้อยหนึ่ง ปึ๊บ ลงนะครับร้อยหนึ่ง ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ เนียนมากนะครับ เนี่ยโค้งเป็นลอนนะครับ เนี่ยโค้งถนนเป็นลอน ไม่รู้สึกเลยนะครับ เนียนมากนะครับ ขับเนียนคม สมรรถนะคือรู้สึกเลยว่า รีดสมรรถนะของแบบของรถของเครื่องยนต์ออกมาได้แบบเต็มร้อยจริงๆ ถนนเป็นลอนนะครับ เมื่อกี้เวลาเข้าโค้ง แต่อาการรถคือหัวมันไม่โยกเลยนะครับ โยกซ้ายโยกขวาเนี่ยน้อยมากนะครับ เรียกแบบเหมือนเป็น body ดีดอะครับ เวลาถ่ายน้ำหนักไปปุ๊บแล้ว body ดีดดีดซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะครับ อาการเนี้ยน้อยมากนะครับ จะมีแค่การขึ้นลงเบาๆนะครับ เป็น movement ที่รถยุบยืดยุบยืดเบาๆนะครับ แต่ว่าการที่เนี่ยถนนมันเอียงข้างเงี้ย แล้วเลนซ้ายเลนขวาอ่าถนนข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยมันไม่เท่ากันอะแต่เวลารถมันผ่านไปอะครับมันจะไม่มีอาการคือแกว่งแกว่งข้างแบบหัวโยกเงี้ย คือแทบจะไม่มีเลยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเวลาผมขับรถอ่ะแน่นๆสะเทือนอ่ะผมรับได้นะ แต่แบบหัวโยกโยกแกว่งๆแบบ เอส ยู วี หรือว่าพวก เอ็ม พี วี อ่ะ อันเนี้ยผมจะเมารถนะครับ เวลาแกว่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หรือตามรถแบบที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ย ผมแอบแอบขับผมก็เจออาการนี้นะ แต่ว่าซึ่ง ถ้าขับในความเร็วต่ำเนี่ยบางทีมันอาจจะโยกไม่แรงมากเนี่ยยังพอรับได้ครับ แต่ถ้าพอเริ่มความเร็วเยอะหน่อยสักร้อยหนึ่งร้อยยี่ขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วมันแกว่งข้างอะครับ มันจะมีความรู้สึกเราคุมรถยากนะครับ นะครับ มันจะรู้สึกคุมรถยากแต่เนี้ยคือ มันไปเร็วๆดูดติดถนน แต่มันไม่มีอาการแกว่งข้างนะครับ นะครับ มีทั้งเนินสะพาน ถนนแย่ๆเลยนะครับ ถนนคอนกรีตทั้งนั้นเลยนะครับ แทบจะไม่มีถนนเรียบๆเลยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว สตรัท Caribbean นะครับ ใน Mazda สอง Sky นะครับ เข้ามาติดตั้งทางผม setup จบแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคันนะครับ ติดตั้งเสร็จพาไปลองทุกคันนะครับนะครับ จบหลังพวงมาลัยทุกคันนะครับ ทุกคันเลยนะครับทำเสร็จพาลูกค้าไปลอง happy ก่อนครับ happy ค่อยกลับบ้านครับผม เดี๋ยวทำให้เรียบร้อยเลยครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับสตรัท Caribbean fin ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อพร้อมกับลูกหมากกันโคลงแต่งนะครับผมทักมาครับเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้ครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเข้ามาหาเลยครับ บอกว่าเห็นมาจากคลิปนี้เดี๋ยวมีส่วนลดให้พิเศษครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ